ไปสนามบิน ไปไหน
Airport.
ไปบ้าน
어?
พานางมากินข้าวก่อนนะคะ
신속할 수 있는 데 있나?
อืม เดี๋ยวผัดไทยห่อไข่นะจ๊ะ อีเจ้าตัวเลยจ้ากูกะจะกินอาหารญี่ปุ่นไม่ได้กินค่ะอีอยากกินผัดไทย
아.
คุณแม่บอกว่าจานละ300แพงไม่อยากกินค่ะ หมดแล้ว ร่วมสมัยเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้ยคุณนาย ยืนเหมือนมาเที่ยวต่างประเทศบ่อยมาก ขนอสนามบินค่ะ ก็เริ่มเลย เริ่มเลยสิคะ ไปเลยสิคะ เอาคุณแม่ รู้สึกยังไงคะคุณแม่
รู้สึกดีใจ
เนี่ย
AnnaYong 나쁜 사람. 머 리에 화 많다.
ไม่เอาออกหรอก ไม่เอาออกหรอก บอกไว้เลย อ้าวพาสปอร์ตยายอ่ะ
ให้เขา
เนี่ย
อยากเข้าก่อน
โอ้ย ไปไหนเนาะ
เที่ยวเกาหลีค่ะ
ฮะ จะเป็นแรงงานเกาหลีหรือเปล่าฮะเดี๋ยวจะไปปล่อยเธอ
ต้องผ่านนะยายบอกต้องผ่านนะผ่านก่อน ให้ยายขึ้นนำเลยยายอ่ะ
เอา
แต่อ่านยาก
ยังไงจ้าถึงแล้ว จะผ่านตมไหม แม่
อากาศเย็น
ไม่หรอก แหมคลิปอื่นกูไม่อยากจะลงคลิปนี้อยากจะลง
เอ้า
ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปตมนะคะ <laughs> ไปดูกันว่าตมจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ สาม แม่ลูกแล้วก็กับหลานสาวนะจ๊ะแล้วก็ผู้ชาย ซึ่งคิดว่าไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เดี๋ยวเจอกันเลยจ้า หน้ามืดแล้วค่ะ มีคนหน้ามืดแล้วค่ะ โอ้ยจะเข้าตมแล้วจะเข้าตมแล้ว และแล้วโอ้ยไม่โดนถามสุขภาพสักคำอีฝ้าย ไม่ถามสุขภาพสักคำจ้า คุณแม่เป็นไงบ้าง
ดีใจไหมได้ผ่านแล้วอ่ะ
โอ้ยโอป้าขบังขบังวัตตา อ๋อโจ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  จากเขตของเรามาถึงก็ต้องกินนมกล้วยนะจ๊ะ
กล้วย นมกล้วย หน้าดำ
นะคะต้องนั่งรถใหญ่ไปเลยจ้าเพราะรถเล็กเข้าไม่ได้ ไปกลับบ้าน สวัสดีค่ะเริ่มต้นวันใหม่หลังจากมาเกาหลีนะคะแล้วก็ออกมาตอนพักเที่ยงพอดีนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาคุณ แม่ไปเที่ยวกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปไหนกันเดี๋ยวอันดับแรกนะคะเดี๋ยวพานางไปทานข้าวก่อนจ้า หน้าแม่เลยใครแต่งให้อย่างนี้เนี่ย
ไฟมันเด้งเด้งไม่ได้เลยก็
โอ๊ย อาหารมื้อแรกค่ะ ร้านนี้ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าหามากินก่อนเลย มาช่วงพักเที่ยงพอดีค่ะคนเยอะมาก ไปเคยกินได้ไหมเนาะ อะไรพูด
ต้องใช้ข้าวเป็นก้อนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย ชื่อร้านนะแม่ มานี่เลย
ไปค่ะเคียงบกกุง โอ้ยปากซีดแล้ว เอาลิปในกระเป๋ามาสิ
กินข้าว มีไข่
ถึงแล้วค่ะ เคียงบอกกุงนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญสาว วันนี้มีไกด์สาวมาด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณแม่ไป ถ่ายรูปเป็นสาวเมืองเกาหลีนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปหาเช่าชุดกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างในกันอีกทีนึงนะจ๊ะเมื่อกี้กินข้าวเสร็จเป็นไงบ้าง
ไม่เอาแบบไหนแต่อร่อยนะคะ
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะพาแม่ไปแต่งตัวก่อนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาร้านเช่าชุดกันนะคะ คนเยอะมาก มาเลยค่ะนี่คือร้านประจำของเรานะคะก็คืออยู่ที่ชั้น2นะคะถ่ายทีไรไม่เคยได้รีวิวเพราะว่า <laughs> วิดีโอหายตลอดเลยร้านนี้ก็คือแบบว่าชุดโอเคน่ารักแล้วคน ไม่เยอะไม่คลุกคลั่งมากอะแต่วันนี้ก็เยอะอยู่งง เจอกันเลย
ให้เขาแต่งตัวให้เลย พี่ฝ้ายใส่
다 하 셨나요?
พี่ฝ้ายใส่เสื้อไม่ได้ เอาเสื้อมาเปลี่ยนใหม่
คนค่ะองค์หญิงนะคะจะไปมอบตัวให้กับพระราชา วันนี้จ้ะเจอเลยฮงแด ไปเดินวัง หญิงลงวังแล้วค่ะ แม่
ชุดยาวมาก
โอ้ยเป็นสาวเกาหลีเนาะ ตำรวจ ดีค่ะ ตบมือนะคะคุณแม่
จริง อยากกระโปรงแม่แล้วของนี่เนี่ย
เดี๋ยวเราทำ TikTok นะ TikTok อะไรดีวันเนี้ย
ผันผิดไง
안녕하세요 สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เคียงบอกกุงแล้วค่ะ วันนี้พาคุณแม่มาใส่เคียงอาชุดฮันบกนะคะ จะมาพบกับพระราชาองค์ใหม่นะคะ เพราะว่าพระราชาองค์เก่าสวรรคตไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ ตอนนี้คือแดดร้อนมากนะคะ คือมันไม่ได้ร้อนแดดอะไรมากมายแต่มันแสบตาเพราะแดดแบบส่องกระทบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในค่ะ ได้เลย รารา โอนานา ไปถึงวังแล้ว อูราดาดา อาอูราดาเดินตรงไปเลยอย่าถ่ายวิดีโอไป
꽃향기만 남기고 갔단다. 꽃향기만 남기고 갔단다.
เสร็จสิ้นการใส่ชุดฮันบกวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะ
เหมือนเปิดแอร์เหรอ
มันเปิดแอร์ที่บ้านเลยค่ะ อากาศบ้านเขาค่ะ
ย้ายมาอยู่นี่เลยไหม
อยากมาอยู่ค่ะ
เลือกก้าวไกลแล้วฉันจะได้นางสาวฉันจะได้มาแต่งงานกับผู้ชายที่นี่
กลัวเป็นผีน้อยที่นี่ค่ะ
<laughs> ผีน้อยแล้วหนึ่งแม่กู นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปกินกาแฟกันนะคะแล้วก็ คาดว่าจะไป คลองนะคะเกาหลีคยองแกจองนะคะแล้วก็จะกลับบ้านเพราะว่าคุณแม่แก่แล้วนะคะไปพักผ่อนไปเที่ยววันต่อไปนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
บายกล้องยังบายบายกล้อง บาย
เอาละค่ะหลังจากพักผ่อนนะคะที่ร้านกาแฟเสร็จแล้วนะคะเราก็กำลังจะเดินไปคลองนะคะเพื่อที่จะไปเดินเล่นนะคะแล้วก็พักผ่อน กายวาจาใจ เพราะคุณแม่หน้าเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะเปลี่ยนชุดเป็นชนบทแล้วหน้าดำหมดแล้วนะโอ๊ย
หน้าแร่
หน้าแร่แล้ว
หน้าแม่ไปขัดหน้าหนู
โอ๊ย ตายลีจุรันต้องเข้าแล้ว นะคะไปเลยจ้า สาวเกาหลีเนาะ
หันหน้ามา
อ้ายวิ่ง พามาดูคลองเกาหลีนะคะ วันนี้คนเยอะหน่อยนะคะ
แบตจะหมดอะยืมได้ไหมอะ
คลอง เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างล่างอีกทีหนึ่งเนาะ
นั่งดีๆ
นี่คือน้ำตกวังก้าเหลืองนะจ๊ะ ของชาวลพบุรี
ยายโยนลงน้ำเลย
เดินตรงไป แก่แล้วเดินได้นิดเดียวนะคะ นั่งแท็กซี่ ไปช้อปปิ้งที่ชินชนนะคะ แล้วก็ กลับบ้านหมดโปรแกรม1วัน ตอนนี้กี่โมงแล้ว จะ6โมงแล้วค่ะ 5:20นะจ๊ะ
เราเที่ยวทั้งหมด
เหนื่อยหรือยัง
6 ชั่วโมงแล้วเหรอ
หน้าแหล่หมดแล้ว อ่ะ เริ่มเลยนะคะ เราจะพาคุณแม่มา ช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะ เพราะเสื้อผ้าใส่ไม่ได้เลย มันดูไม่เป็นเกาหลีนะจ๊ะ เรามาเปลี่ยนแผนใหม่นะจ๊ะ
มันดูเป็นอะไร เป็นเกาเหลา
แถวนี้ตอนหนูมาเกาหลีใหม่ๆ หนูมาเรียนหนังสือ หนูมาเรียนแถวนี้นะแม่ อะไรเหรอ
เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
กาแฟเหรอ
เนาะ ตกเย็นเริ่ม หนาวบ้านเรา
วันนี้พานางเป็นเด็กนักศึกษานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชินชนนะคะ ซินชนนะคะ พาคุณแม่มาสมัครเรียนค่ะ โรงเรียนผู้ใหญ่นาเกลือ ข้างบนนี่คือต้นซากุระนั่นน่ะฝ้ายแม่ แต่มันไม่มีดอกนะ เพราะมัน ผ่านไปแล้ว แต่ถ้ามาช่วงประมาณเดือน4อ่ะ มันก็จะมีดอกไม้ ตัวตึงย่านชินชน
โอ้ยตึงเดินไวจังตัวตึง
ตัวตึงย่านชินชนเดินไวมาก แม่เลี้ยวซ้าย เดินไม่หยุดเลย สาวเกาหลีของแท้นะคะ พามาเดินสวนสาธารณะนะคะ ไปสาวฮงแด ไปทุกที่ชินชนฮงแดเดินเก่งมาก เออ เหลือเมียงดงนะ ไปให้หมด และแล้ววันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจการพาแม่เที่ยวที่เกาหลีนะคะ ก็ กะอาจจะไม่เห็นหน้าเรามาก เพราะว่าอาจจะอยากถ่ายแม่เก็บไว้นะคะ ให้เยอะๆนะคะ พาแม่มาเที่ยวทั้งที เดินข้ามไปเลย ระวังรถนิดนึง แผนนะคะ ก็คือตอนแรกว่าจะกลับนะคะ ก็เลยกินข้าวมันจบๆไปเลยนะคะ วันนี้ก็คือ ตบด้วยเมนูอาหารไทยจ้า ก็เป็นร้านอาหารไทยที่เปิดใหม่นะคะ ย่านฮงแดนะคะ เขาว่ากันว่าถ้าใครเคยกินAmazing หนองคายเหมือนแบบเป็นเจ้าของเจ้าแรกนะจ๊ะ ก็คือที่นี่ก็คือร้านแม่ใหญ่สอแล้วเลยจ้า เราไปทดลองกินกันว่าจะอร่อยไหม โอ้ยลมแรงมาก ร้านสวยมาก อาหารไทยเหมือนเดิมจ้า เกใจกลับบ้านนอน บ๊ายบาย
화장실도 가고 싶은데 맞?
นี่ค่ะ ต้องลองกินนะคะ ไม่ใช่ เป็นไอ้นี่ ถั่วทอดไงที่บอกว่าเมื่อกี้ ใช่ค่ะ